ทุกคนต้องรังเกียจหนู
หนูไม่เป็นอะไรหรอกนั่นนะหนูหยอกเล่น
เอาเถิดลูก แต่เท่าที่พ่อสัมผัสหนูด้วยตา ลึกๆเข้าไปถึงหัวใจ
จ้า
หนูเป็นเด็กกตัญญู หนูเป็นเด็กดี ดีทั้งต่อหน้า ดีทั้งลับหลัง แบบนี้นะลูก โลกสมัยนี้มันโหดร้าย ความดีมันจะมีสิ่งสกปรกเข้ามาแปดเปื้อน แสงในตัวหนูมันช่างจ้าเสียเหลือเกิน บางครั้งความสกปรก ก็มาเข้าแฝงความแสงที่ดีของหนู แต่หนูอยู่แบบนี้ อยู่นิ่งๆ อยู่ด้วยความดี ประเดี๋ยวความสกปรกแปดเปื้อน มันก็จะถูกชำระล้างไปด้วยตัวเอง อ่านหนังสือออกนั้นสำคัญ แต่อ่านใจคนออกมันสำคัญยิ่งกว่า ทีมจะเล็กหรือทีมจะใหญ่มันไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าคนในทีม สามัคคีและจริงใจ มากแค่ไหน ไม่ว่าเราจะเจอพิษภัย ไม่ว่าเราจะเจออันตรายใดๆ ถ้าหนูหัวเราะ พวกเราทั้งหมดจะหัวเราะไปกับหนู ถ้าหนูร้องไห้ พวกเราจะร้องไห้ โอบกอด และ support ดำดงเสมอลูก